สวัสดีครับครู Kai Smart Instructor นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอย้ำอีกครั้งให้ชัดนะครับว่าตชดไม่ใช่ทหารนะครับ พวกเราเป็นตำรวจครับตำรวจตระเวนชายแดนครับ แต่ก็ไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าบางทีเราก็ไปอยู่กับชาวบ้านนานมากๆเลยครับ จนเหมือนกับเป็นญาติผู้ใหญ่ ไปไหนไปกันช่วยกันทำฝายทำถนนทำไฟฟ้าครับ พอถึงวันที่ต้องลาจากชาวบ้านก็มาร่ำรากันแล้วห่มร้องไห้นะครับ แล้วก็บอกว่าขอบคุณมากนะ พี่ทหารตระเวนชายแดน น้ำตาครูไก่เกือบจะไหลเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ นี่ตำรวจนะครับคุณลุง แล้วเวลาที่ใครพูดถึงตชดนะครับ คนก็มักนึกถึงภาพเข้มๆถือปืนแบกเป้ปีนเขาลุยป่าครับ ใช่ครับ นั่นคือพวกเราจริง ๆ นั่นแหละ แต่รู้ไหมครับว่างานของเรามีมากกว่านั้นมากๆเลยครับ เราอาจจะเป็นคนที่คุณเคยเห็นตอนเข้าไปสอนหนังสือให้กับเด็กๆในหมู่บ้านกลางป่านะครับ เราอาจจะเป็นคนที่สร้างสะพานไม้เอาไว้ข้ามลำธารให้กับชาวบ้านใช้ตอนที่น้ำหลาก เราอาจจะเป็นคนที่ช่วยแม่ลูกอ่อนเดินออกจากป่าพาไปหาหมอในเมืองครับ เราอาจจะเป็นคนที่อยู่แบบเงียบๆนะครับ อยู่ข้างๆคุณอยู่ข้างหลังคุณ เวลาที่คุณขับรถผ่านชายแดนโดยที่ไม่รู้สึกกลัวอะไรเลยครับ หน้าที่ของเราคือการเฝ้าระวังชายแดนครับ ปกป้องผืนป่าและพรมแดนของชาติบ้านเมืองของประเทศไทยของเรา ต่อสู้กับภัยคุกคามทุกรูปแบบเลยครับ และที่สำคัญครับคือเราดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ที่บางครั้งไม่มีใครมองเห็นครับ ตชดเรามีคุณลักษณะพิเศษ สาม ประการด้วยกันครับ ก็คือ หนึ่ง เรารบได้อย่างทหาร สอง เราป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมได้อย่างตำรวจครับ และ สาม เราบริการประชาชนได้อย่างข้าราชการพลเรือน ไม่ว่าคุณจะเข้าใจว่าเราคือทหาร หรือจะเข้าใจว่าเราคือน้องรอดอที่มาติดค่ายผิดนะครับ หรือแม้แต่จะไม่รู้เลยครับว่าเราอยู่ตรงนั้น พวกเราก็ยังคงอยู่ตรงนั้นเสมอครับ เพื่อเฝ้าระวัง เพื่อปกป้อง และเพื่อบริการประชาชนทุกๆคนครับ
หลังจากนักกีฬา
ด้วยหัวใจของตำรวจ
ชายนี้เข้าเส้นชัยแล้วนะคะ
ตระเวนชายแดนครับ
จะเป็นพิธีมอบเหรียญรางวัล
พวกเราคือตชด ที่อยู่เพื่อคุณ
ให้แก่นักกีฬา
เสมอนะครับ
ที่ชนะการแข่งขันวิ่ง
สังเกตดูง่ายๆครับ
สี่ร้อยเมตร
อามช้างสีม่วง
รุ่นอายุสิบแปด ปีหญิง และรุ่นอายุสิบแปดปีชาย
ตชดตำรวจตระเวนชายแดนครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ